อืม มันบ่มีผู้เบิ่งดำไร่ดำนาก็ได้ ต้องเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่ง สบายดีสวัสดีสุผู้สุคน สิมาอ่อมหมูพี่น้อง เตรียมมาแล้วมีผักมีหญ้าคือเก่าเฮานั่นล่ะ สบายดีสวัสดีพี่น้อง คั่วให้มันสุกก่อน ใส่ส้มใบมะขามไปเลย ใบมะขามพี่น้อง มันสิส้มพู้นนะบ่มักส้มเดะไม่มักเปรี้ยว แป้งนัว เอานัวๆเลย จะได้แซ่บ รสดีหน่อยหนึ่ง หลายเติบเลย คั่วมันสุกก่อนเราจั่งมาใส่น้ำ อยู่ไกลก็เสียงบ่ดังเด้อพี่น้อง มันจั่งหอม แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกได้มัน น้ำปลาแดกปะ ปลาแดกปลาให้ ปลาแดกปลาไร่ปลานาปลาต้อน กินข้าวแล้วก็สิลงลกกล้าพี่น้อง ลงดำไร่ดำนา ฮะ คั่วมันสุกก่อน อืม คั่วหมู ดำไร่ดำนาก็เราบ่อยากมีคนเบิ่งเราบ่อยากมีคนมาช่วยเนาะพี่น้อง <laughs> ก็บ่เป็นหยังเว้าไปซื่อๆพี่น้องไผบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเราก็บ่ได้มีอั่น อันแนวอั่นดึงดูดบ่ได้มีแนวดึง ดึงดูด ดึงดิ่งคือหมู่เนาะพี่น้อง ดำแล้วก็ดำไป ดำไปตาม ดำไปตามธรรมชาติ ดำไปตามภาษาพี่น้องถ่ายให้เบิ่งแบบธรรมชาติแบบธรรมดานะบ่ได้มีอั่น อันคอนเทนต์คอนเทนต์มาลงอยู่ในบ่อนดำไร่ดำนาเนาะพี่น้องบ่ได้มีอันเอกลักษณ์คือของเพิ่นหั้นนะ ดำไปก็ดำไปซื่อๆ กับยอดวิวยอดวิวนางกระตกพี่น้องเดือนนี้น่ะเดือนตกมาสองเดือนเดือนนี้เดือนปลายแล้วแต่เก่าน่ะสองแสน สามแสนอันอันเห็นว่าคลิปสั้นๆนั่นก็มียอดวิวนำหมู่อยู่ได้มีนำหมู่อยู่ได้แต่เก่าน่ะเซอ่ะสามแสน ลดลงลดลงลดลง <laughs> ลดลง ลดลงแฮงพี่น้อง ลดกระช่างลดกระลุด ไปซักไปสิเฮ็ดได้เนาะมันอยากลดให้มันลด ลดก็ปรับคืนพุ่นน่ะปรับกันมันคิดคอนเทนต์บ่ออกพี่น้องจักสิปรับจั่งใด คิดบ่ออก มืดตึ๊บ นี่ก็สิลงโลกาอีก มื้ออื้อมื้ออื่นคือดำ เดี๋ยวจักเบิ่งให้มันสุกก่อนพี่น้อง แต่ว่าสิเค็มซะบ่จักเนาะ โอ้โห ต่อไปก็เติมน้ำพี่น้อง เติมน้ำเลย ใส่ผู้ดีอุจุเอาเจาะมันถึงแซ่บ สไลด์ในพอนั่งหมักสูตรพี่น้อง อันนี้คือเป็นน้ำมันมาเติมนะ บ่แม่นน้ำล้างถ้วยล้างบวงนะบ่แม่นน้ำในถังนี่ได้น้ำกินเอามาเติมนะ น้ำเป็นเฮาบ่เติมเพราะมันเป็นน้ำบาดาลเติมไม่ได้ ผู้ข้าละเว้ายังบ่ได้ยินค่าแต่ไก่ ที่อยู่ให้เฒ่าแม่ขายเบิด หึ ลายบ่ นางบ่ค่อยเกิดแต่นางเป็นหยัง สิออมสิพักคมพี่น้อง ทั้งพุ่นทั้งเฮือนอัน แม่ทั้งอันนะ สิซอยปลาอัน สิซอยปลาหมักบานบักใหญ่เพิ่นว่า โอ้ยเจ้าปะตอมเทแมงวันน่ะเนาะ มันมาตอมตีนมันจะว่ากองขี้ควายหักแห้งบ่คือมาตอมแท้ คือจะว่าอาบน้ำอาบในอยู่ด้วย ผู้แมงวันน่ะตอมหน้าตอมตาได้ เติมถ่านก่อน ต่อไปก็ใส่หมักพริกพี่น้อง ลืมเกือบลืม แล้วก็ใส่ผัก น่าจะใส่กระโดนละผักแล้วโอ้ เดี๋ยวจังซีมพี่น้อง เดี๋ยวค่อยซีม โอ้ย ลืมมาแต่ไปย่างเหาะย่างหอบ <coughs> มาแต่ไปย่างนะกูพระอีตู้ หัวแก้มไห่มานี่นะ ซีมซีม อืมแซ่บเลยพี่น้อง ปุ๊ก อ่ะ สบายดี แล้วแล้วพี่น้อง ฟ้าวกินแล้วก็สิลงมีแต่ฟ้าวกับข้าวเขาเจ้าว่า <laughs> ฟ้าวนำเวียกนำงาน หมู่พะลงก่อนเลยเด้เขาพะยังบ่ทันได้ลงอะนะลงนานะลงไร่ลงนานะ ก็ทำคลิปก่อน ร้อยแมงวัน อืมกระตุก คือกินอยู่อยู่ แซ่บคักพี่น้อง ซีมไปซีมมาผัดแซ่บ ลักซีมก่อนนะก็มี ซีมไปที่มันมันบ่แซ่บ ที่จริงนะขาดปลาแดก แซ่บแซ่บ อุ้ยลืมล้างมือบาย ถ้าเรากินแล้ว มาดู แกงหมูสามชั้น นั่งคอยสวดย่านธรรมะเหมือนหยังดอก ลูกกาทวัดเมื่อยที่เราเมื่อยเมื่อย ตะกี้แต่ก่อนกับว่าหน้าอะไรเป็นคนลูกกาดำนา เพราะว่าประเทศตะโดนนะพี่น้อง เพิ่นหยอดเอาเด้ หยอดเอาหวานเอามา เหมือนสิบกว่าปีบ่หวานนะ มันโดนลืมถ้าดำให้ดำนาแต่มันละเมื่อยแบบนี้นะ คือตอนใหญ่ทุกนะ จำน้ำจังว่า จับประทานหมูลงก่อน บ่จักสิเลี้ยงงัวบ่จักสิดำนา ลูกหลาน อืม นัวคักขนาดพี่น้อง มายังวัน ตอนแรกยังบ่ทันหมู่ ขอบคุณคุณหลายคุณทุกคนสบายดี สวัสดี